สำหรับวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่หาดทรายท่าล้อครับ อยู่ที่ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีครับ เดินทางมาไกลเลยนะ ถึงจังหวัดกาญจนบุรีครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลย
จองจองตั๋วไปมิถุนา จ่ายไว้หมดแล้วอ่ะคือแบบจะบินแล้ว
แต่เขาบอกว่า
และ
ถ้าจะลงเล่นน้ำต้องใส่ชูชีพ
ทำไม่ได้
มันคงตรงนี้คงไม่ลึกเท่าไหร่หรอกแต่อาจจะประเภทไปสักพักหนึ่งแล้วมันจุ๋มลงไปเลยอะ เพราะตรงนี้คือแม่น้ำสายใหญ่ เป็นแม่น้ำสายใหญ่
สำหรับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่หาดทรายท่าล้อนะครับ แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับท่านอาจารย์ดรณัฐกฤตนะครับ เป็นครูผู้สอนของวิชาการจัดการการท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกในห้องเรียนด้วยนะครับ กาญจนบุรีก็มีทะเลนะ ทะเลกาญจนบุรีเป็นหาดทรายท่าล้อนะครับ เป็นทะเลน้ำจืดและหาดทรายที่ถมขึ้นมาเองจากทางเทศบาลท่าล้อนะครับ สร้างขึ้นมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ในวัดท่าล้อตรงข้ามกับตลาดโรงเกลือท่าล้อนะครับ สำหรับคนที่ชอบทะเลนะ และภูเขาที่นี่ตอบโจทย์มากครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเห็นเป็นวิวภูเขา ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วมีชายหาดให้นักท่องเที่ยวได้ไปเล่นกันด้วยนะฮะ บรรยากาศที่นี่นะครับคล้ายๆกับทะเลทางหัวหินเลยนะฮะ มีเตียงผ้าใบให้บริการด้วยนะครับ
ไม่เรียนก็เรียนซัมเมอร์
นี่น้องยังไม่ได้เรียนน้องต้องเรียนซัมเมอร์
รหัสหกสี่อาจจะไปอาจจะไปเรียนกับหกห้าหกห้าอ้าวถ้าหกห้าสมัครเร็วๆก็เรียนกับหกสี่
นี่นี่พี่เขาติวให้ <laughs> เอ้ยแต่ว่าคือ
รีวิวกุ้งครับ
ทำไมกุ้งไม่มีหัวมะไม่มีมันเลยอะ
อืม
กุ้งแม่น้ำตัวโต
อันนี้ในโต๊ะนั่งสามคนนะครับ ไม่กินกุ้งหนึ่ง เหลือสอง
ๆคนละห้าตัวเน้นๆ
คนละค่าตัวเน้นๆ
ทานไวมาก <laughs> ไวมากค่ะ <laughs> ดูสิคะ
ผลงานของจอร์จครับ
คนเดียวเลย คนเดียวเลยเหรอ
ใช่เหรอ
<laughs> ผลงานของจอร์จ
ตัวนี้ก็ใช่ย่อยเด้อ
เกลี้ยงครับเกลี้ยงเกลี้ยง
อันนี้กระจายไปเป็นสามสองสามลูก ลูกลูกเดียวใหญ่ๆเลย
อันนี้ผลงานพี่เอ๋
คนนี้ตัวคนนี้หัว แบ่งสัมปทานหัวคู่หัวตัว